เปิดเป๋าซุปตา ได้เวลาเปิดเป๋าซุปตาแล้วใครกับคริสพีรวัสค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหผมกลัวรายการนี้มาก
มันน่ากลัวอะไรคุณค่ะฉันพร้อมล้วงพร้อมควักคุณเลย
โอ้โห คือต้องบอกว่ารายการล้วงกระเป๋าดาราเนี่ยคือดีมากๆเอากระเป๋า
กระเป๋า น่ากลัวจังเลยนะวันนี้
หยอกหยอกล้วงกระเป๋าคือแต่ละครั้งที่รู้ว่าเดี๋ยวจะต้องมีการค้นกระเป๋าผมก็จะใจหายแวบเพราะว่าผมอยากแบบธรรมชาติไงไม่อยากจะต้องเตรียมตัวมาคือมียังไงมีอย่างนั้นเลย
เออ อ่า คือเรียกว่าวันนี้ล้วงทุกมุม
ทุกมุม
ทุกกระเป๋า
ดูสิกระเป๋าบวมเชีย <laughs> เยอะแน่นอน
น่ากลัวจังเลยอะคุณค่ะ
<laughs> ครับผมเปิดเลยไหม
อ่ะ เปิดเลยพร้อมลงพร้อมควักแล้ว
คือต้องขอแจ้งก่อนว่าทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะฮะกว่า 80% นะครับส่วนใหญ่เป็นของที่แฟนคลับซื้อให้ด้วยความที่เขาเป็นห่วงเรา
เออ
ครับผม <laughs> เริ่มจากกระเป๋าก่อนเลย
เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรซื้อเองบ้าง
<laughs> กระเป๋าก็แฟนคลับซื้อให้นะครับ
<laughs> เอออ่านกระเป๋าก่อน
กระเป๋าก่อนเลยนะกระเป๋าแฟนคลับก็ซื้อให้นะครับ
เออ
เรามาที่ซิปแรกกันก่อน
เปิดเลยซิปแรก
เปิดไปปุ๊บซิปแรกก็จะเจอเงินสดนะครับ300
300พอแล้ว
พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันก็อยู่ในโทรศัพท์แล้วไงเราสแกนได้อันเนี้ยเผื่อฉุกเฉิน
เออ อ๋อพอไปกองกินข้าวกองอยู่ดี
ใช่แล้วก็เวลาไปจอดรถตามห้างเงี้ยเผื่อมันสแกนไม่ได้เราจะได้แบบฟึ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 บ
อ๋อมีเงินจ่ายบ้างอะไรบ้าง
อันนี้ไว้สำหรับที่จอดรถ
อ่า
เก็บไว้ 300พอต่อวัน ไคลแม็กอยู่ตรงนี้แหละ
น่ากลัวแล้วว่าเธอ
ผมเทเลยไหม
เอาทีละชิ้นดีกว่าอุ้ยเธอเดี๋ยวมันตรงฉันสงสารน้องมากเลยเธออัดแน่นมากเลยอะ
ทีละชิ้นเหรอ ก็คือจริงๆเป็นคนติดแว่นกันแดดเพราะว่าเผื่อเวลาเจอแดดแล้วแบบตายังไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่ก็พกแว่นกันแดดติดตัวตลอด
ยังไม่เข้าที่หรอที่ไปทำ
เหลือแค่ตาแห้งครับ
อ่า
ใช่เพราะว่าตาแห้ง
ที่มาเอาน้ำมาค่ะ
<laughs> อันนั้นคอแห้ง
อ๋อ
<laughs> ต่อไปก็คือหูฟังครับคือติดหูฟังอยู่แล้วต้องมีหูฟังเอาไว้ฟังเพลงบ้าง
อ่า ช่วงนี้เพลงอะไรมันฮอตน่ะ
ช่วงนี้เพลงอะไรที่มันฮอตใช่ไหมมันมีอยู่2เพลงเพลงแรกเนี่ยคืนนี้ออกใหม่ไงเพลงที่2ก็เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา
เออ เออมันฮอตคือต้องฟังสองเพลงนี้เลย
<laughs> ต้องฟังเนี่ยหูฟังข้างนึงเปิดคืนนี้ออกใหม่ข้างนึงเปิดเจ็บเมื่อไหร่พอฟังพร้อมกันไม่รู้เรื่องพอดีเลยครับ <laughs> ต่อไป
เออ
อันนี้ต้องบอกตรงว่ามีคุณค่าทางจิตใจ
ยังไง
คือน้องที่เคยทำงานอยู่ด้วยกันน้องปั้นนะครับน้องที่สนิท วันเกิดทำกระเป๋า handmade นี่น้องเขาทำเองนะเขาถักเอง
อุ้ยเธอเก่งอ่ะ
ใช่ก็เลยแบบผมจะชอบพกอะไรแบบนี้มากกว่าอันนี้ก็ใส่บัตรทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้พกไว้เพราะน้องทำให้
อ่า เออน้องคงปลื้มนะเธอ
ใช่แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องสุขภาพละ
อ่าเออ
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องสุขภาพละ
โหมดมาละ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
เป็นยังไงครับเป็นอะไรคะ
ช่วงนี้ก็จะ มียาละลายเสมหะยาแก้ไอ
อ่า
เจ็บคอเส้นเสียงอักเสบบ้าง
อ่า
แล้วก็อันนี้เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับยาแก้แพ้ต้องพกติดตัวตลอด
อ่า
ใช่ก็จะมียาแก้แพ้หลายยี่ห้อเลยฮะมีทั้งแบบง่วงและแบบไม่ง่วงนะครับผม
คือเธอกินรวมมิตรเลยเหรอ
วันหนึ่งโควต้าได้2เม็ดก็แล้วแต่ว่าวันนี้เลือกยี่ห้อนี้ก็กินยี่ห้อนี้ไปเลย
อ๋อคือวันนี้อยากง่วงกินต้องกินง่วง
คือแบบวันนี้แบบคือผมคิดเองนะคืออะไรที่มันง่วงอ่ะมันน่าจะแรงคือวันไหนภูมิแพ้หนักมากๆก็กินให้มันง่วงไปเลยแล้วกันเผื่อมัน
เออ คือเราจบหมอเราคิดเองเลย
<laughs> มั่วครับ
เอาใช่หมอจะเป็นมั่ว
มั่วต่อไปก็ยังคงอยู่กับ อุปกรณ์ที่ช่วยสุขภาพอยู่ดีอันนี้เป็นที่ฉีดจมูก
อ่า อ่าพ่นจมูก
ใช่แล้วก็อันนี้ที่ฉีดคอครับ
โอ้ยมีทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้ยาหยอดตาครับผมมีถึง2ยี่ห้อด้วยกัน
นี่เอามาขายมาเรียกยาเยอะอะไรเนี่ยเยอะขนาดนี้อ่ะ
อันนี้คือสำคัญกับผมมากนะยาหยอดตาเพราะเวลาตื่นเช้าตาคิดจะแห้ง
อ่า
แล้วบางทีมันดูไม่สดใสไงแล้วก็ปึ้งปึ้งเรียบร้อยสักนิดนึงใช่ครับ
สักนิดนึง อ่า
ต่อไปจะเป็นสิ่งที่แฟนคลับซื้อให้แล้วใช่ครับผม
อ่าอันนี้คือซื้อเอง
อันนี้คือซื้อเองใช่ครับผมสิ่งที่แฟนคลับซื้อให้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเพื่อให้เราแบบดูดีเวลาเราออกไปข้างนอก
อ่า อ่า
ก็จะเป็นเจลล้างมือ
อ่าก็ต้องมีนะ
เป็นลิปมัน ลิปมันอีกแล้ว
เออ
แล้วก็ลิปมันอีก
แฟนคลับคะ
<laughs> แล้วก็เป็นน้ำหอมครับ
อ่า
ซึ่งสามอย่างนี้คือแฟนคลับอะตอนแรกไม่พกพวกนี้เลยแต่แฟนคลับบอกว่าพกบ้างเถอะคนที่เขาทำงานกันเขาพกกันทั้งนั้นแหละ
อ่า เอออุตส่าห์ซื้อให้พกสักหน่อย
ผมก็เลยโอเคพกก็ได้ใช่ครับส่วนที่เหลือก็จะเป็น คือเมื่อกี้เราเห็นแบงค์ร้อยไปแล้วใช่ไหมเวลาที่เราจ่ายค่าจอดรถอ่ะ
อ่า
มันก็ไม่ได้ร้อยเต็มจำนวนไงมันก็มีตังทอนนี่อยู่นี่ ใช่หมดละ
เอานี่อะไรอ่ะเธอ
ใช่ตังทอนอ๋ออันนี้มีกระดุมเผื่อไว้แบบเวลาหลุด
เธอมีเย็บเองอย่างนี้เหรอ
<laughs> มีกระดุมไม่มาได้ไงวะ
อ่ะเธอผลงานตอนนี้ของคริสพีรวัสค่ะ
<laughs> ครับผมคือ
ซิงเกิล
คืนนี้ออกใหม่ครับผมฝากด้วยนะครับเพลงใหม่เพิ่งปล่อยออกมาเลยนะครับกับ Riser Music นางเอก MV ก็เป็นคนเลือกเองด้วยใช่ครับเพราะว่า
อ่า ทำไมเป็นจีน่า ทำไมไม่เป็นฉัน
<laughs> เวลาบอกคืนนี้ออกไหมล่ะนางไม่เคยปฏิเสธเลยใช่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงคอนเซปต์
อ๋อ
ใช่จริงๆอ่ะคือยังไม่เคยทำงานกับนางเลยนะเคยแต่ไปเที่ยวกับนาง
<laughs> เอ
ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเหมาะ
อ กระแสดีเหมือนกันนะเธอเพลงนี้
ครับ
แฟนๆชมเยอะมาก
แฟนๆชอบเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอีกภาพหนึ่งที่ไม่เคยเห็นเลยใน MV ก็ไม่เคยเห็นคริสกับวงดนตรีมาเต้นเอ้าชนหรืออะไรแบบนี้ครับ
เออ
ก็เปลี่ยนไปอีกภาพหนึ่งที่มีคอนเสิร์ตครับ
อ่า
ครับผม The Chris Element Concert ครับผม
เออ
ใช่เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่ประเทศไทยครับหลังจากที่เราไปเอเชียทัวร์มาแล้วเราก็บอกกับแฟนๆที่ไทยไว้ว่าเราจะกลับมาจบประเทศสุดท้ายที่ประเทศไทยแค่แขกรับเชิญก็ซีดแล้วใช่มี
40,000กว่าคน
เยอะเกินไปเยอะกว่าคนดูอีกนะแขกรับเชิญจริงๆมีฟุกกวินครับแล้วก็คริสสิงห์ออฟกันเตนิวคิดถึงอะสิ
อ่า อ่า ต้องไปแล้วเธอ
ใช่ครับผมหลายๆคนคิดถึงมาก
โอเคเธอวันนี้ขอบคุณคริสมากนะคะเดี๋ยวไปซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นก่อนเธออยากเป็นจีน่าไง
ๆขอบคุณครับพี่หวา ได้เลย <laughs> เป็นจีน่า
โอเควันนี้ขอบคุณมากค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ